Fall in love,
แล้วก็เติมน้ำตาล นวดนวดใช้สองมือนวด
make a little wish and pray，或许也能是语言碎。
อ่ะมาแล้ว
ค่ะ
เออ มาระวังร้อนอย่าจับที่ถาดนะ
อ่ะ
รีบกินสิ
ค่ะ
เป่าผิง
โอ้
เตาอบของเธอไม่ดีเลยแค่ดูก็รู้ว่าเป็นของถูกๆประสิทธิภาพต่ำมากเธอดูสิ อบไม่กรอบเลย ครั้งหน้าไปทำที่บ้านฉัน ใช้ตู้อบเครื่องใหญ่ที่เสี่ยวซีซื้อให้ ประสิทธิภาพดีฟังก์ชันยังมีเยอะแยะ
พอเถอะเธอก็ชอบทุกอย่างที่เสี่ยวซีซื้อให้นั่นแหละ
ก็ถูก <laughs> อร่อยไหม
อืม
อร่อยค่ะ อร่อย
อร่อยค่ะ
ถ้าเตาอบดีกว่านี้มันจะอร่อยกว่านี้หงโต้เอาอันนี้ให้อาเหยาด้วยนะคุณย่าชอบกินอันนี้
อ่ะ อ่า ได้ค่ะไม่มีปัญหาเลย
น้าเป่าผิง พัดนมที่ฉันทำพวกนั้นขอได้ไหมคะ
อ๋อได้สิรอตากแห้งแล้วฉันจะห่อให้เธอจะได้เอากลับไปให้พ่อแม่ลองชิม
ขอบคุณค่ะ
น้าบอกพิงเราทั้งกินทั้งเอาไปด้วยแต่ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
เอ้ยพวกเธอมาได้ฉันก็ดีใจแล้ว
<laughs> งั้นพวกเราไปก่อนนะคะ
ได้ได้
บ๊าย
บ๊ายบาย
ระวังขั้นบันไดนะ
บายค่ะ ได้ค่ะ
บ๊ายบายค่ะน้าเป่าผิง
บ๊ายบายนะคะ
จ้า
ถึงห้องแล้ว หมดสภาพเลย เอ้ยที่นอนจ๋า หลับทันที
อาบน้ำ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 ให้หอมหอมนี่พี่ชายรูปหล่อสุดที่รักเย็นนี้เรากินอะไรดี <laughs> กินอะไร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 
มีไก่ตุ๋น
ไก่ตุนคุณย่าล่ะ
หาเพื่อนบ้านเถอะ
โอ้ยหอมเกิน พี่แล้วข้าวล่ะ
ข้าวอ่ะฉันกำลังอุ่นอยู่ มานี่ก่อน ฉันมีเรื่องจะคุยด้วย
เฮ้ยเอาอีกแล้ว อะ <coughs> มองทำไมพูดสิ
ฉันให้เพื่อนของฉันช่วยหาโรงเรียนให้กับนาย
ผมไม่ไปหรอก จะตายก็ไม่ไป ผมไม่ไปหรอกไม่ต้องมาถามแล้ว เรียนแย่ขนาดนี้ย้ายไปก็ไม่มีประโยชน์ถึงย้ายไปก็ถูกคนหัวเราะ
ถ้างั้นก็ต้องกลับคุนหมิงอย่างน้อยนายก็ต้องเรียนให้จบม.ปลายก่อนสิ
ผมไม่ไปตีให้ตายก็ไม่ไป
เรื่องใหญ่แค่ไหนเชียว นายจะเป็นจะตายแบบนี้สิถึงจะน่าอาย
พวกเขาต้องแอบหัวเราะเยาะผมแน่ผมเซี่ยเจอหยวนเป็นตัวตลกในโรงเรียนแล้ว
เรียนมัธยมมันจะมีความกดดันแค่ไหนวะไอ้บ้านายคิดอะไรของนายเนี่ย
อะไรนะพี่ก็พูดง่ายๆนี่ ตลอดชีวิตของผมน่ะชื่อเสียงทั้งหมดย่อยยับไปแล้วรู้ไหม ถ้าต้องกลับไปคุนหมิงผมยอมตาย
ยอมตายบ้าอะไรของนายนายก็แค่เข้าเรียนแล้วปวดท้องแล้วก็อืดใส่กางเกงไม่ใช่หรือไง
เฮ้ยเซี่ยจือเหยา ถ้ายังจะพูดอีกผมจะไปตายเดี๋ยวนี้เลย
รอให้จบม.ปลายเขาเป็นตายก็ได้นี่
เฮ้ย
ไหนเฮ้ย
เอออะ เออเออ
ลุกนะเว้ยจะมาตายอยู่ข้างตีนเนี่ยนะ
เออน้าเป่าผิงให้ฉันเอาเค้กดอกไม้มางั้นฉันไปก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่ไปไม่ได้นะ
เซี่ยจือหยวนทำอะไรเนี่ยปล่อยเขาสิ
ไม่ปล่อยเด็ดขาดเลย
ฉันไม่ไปแล้วไม่เป็นไรนะไม่ได้ล้มแรงใช่ไหม
นี่ขำอะไรอ่ะ
ฮะ ก็ได้อึราดกางเกงจะไม่ให้หัวเราะได้ไง
จะพูดอีกทำไมเนี่ย
โอ้ยปาด้วยดาวเทียมดีไหม
อ๋อ
เอาละเอาละเอาละคุณพูดกับเขาดีๆสิอย่าลงไม้ลงมือ
ไม่ยอมให้ไปหรอก ถ้าเขาไปบอกคนอื่นทำลายชื่อเสียงผมล่ะ
นายคิดว่านายเป็นใครเน็ตไอดอลมีชื่อเสียงหรือไง
แล้วทำไมผม
นายวางใจเถอะฉันจะไม่บอกใครแน่
ไม่เชื่อหรอก
งั้นก็ได้งั้นนายจะเอายังไงก็พูดมาฉันจะฟังนาย
ก็ พี่จะทำอะไรนะ
คุณกินข้าวมาหรือยัง
ยังเลย
ดีเลยกินข้าวด้วยกัน ผมซื้อไก่ตุ๋นมาน่ะจากบ้านป้าฮวา
อะ ฉันว่าแล้วตุ๋นอะไรหอมจังเลยวันนี้ลาปากแล้ว
คุณนั่งก่อนนะผมเอาข้าวมาให้
ได้
ฉันจะไปตักข้าว นะนะ
โถ่เอ้ยฉันไม่ไปหรอก ฉันจะกินข้าว วันนี้คุณย่าไม่อยู่บ้านเหรอ เอออืม
มาแล้วกินข้าวเถอะ ยังอุ่นอยู่เลย
อืม
หอม
ไม่รอคุณย่าเซี่ยเหรอ
คุณย่าไปเดินเล่นนอกบ้านนะเดี๋ยวผมก็ไปรับแล้ว
อ๋อ อ๋อ
อย่าบอกนะโดนป้ากุ้ยลากไปช่วยงาน
สงสัยกลัวว่าฉันกับต้าไม่จะเบื่อก็เลยให้ไปเที่ยวเล่น
สนุกไหมล่ะ
ก็สนุกดี อ๋อ
อีกหน่อยอ่ะป้าประเพิงก็คงจะ
อืม
ชวนไปเที่ยวที่คลังน่ะ
คลังเหรอคลังอะไรอะ
ก็ที่ทำงานเขาไงคลังเก็บสินค้าอีคอมเมิร์ซคุณเคยลองแพ็คของมา
ไม่เล่น เรื่องทำงานไม่ต้องเรียกฉันเลยนะ
ได้ งั้นตอนจะกินผมจะไปเรียกคุณ
อืม
อร่อยไหม
อืม เนื้อไก่นี่นุ่มมากเลยอะ หอมมากด้วย
หิว
เวลานี้เนี่ยถ้าเราได้ดื่มไวน์เชอรี่ที่ย่าผมทำไว้ด้วยนะรับรองต้อง perfect มากๆเลยล่ะ
วาเชอรี่เหรออืม
ไอ้น้องไปหยิบไวน์บนชั้นครัวมาสิ ไปเด้เมื่ออะไรอยู่ล่ะ